สวัสดีครับผมช่อง IBYOU นะครับวันนี้ผมก็มีปัญหาหนึ่งซึ่งแม่งติดอยู่ในหัวผมมาประมาณสักพักหนึ่งแล้วแหละก็คือ ทำไมคุรุมิเป็นเจครับที่จริงมันเป็นปัญหาระดับชาติได้เลยนะเว้ยทำไมกูไม่เข้าใจโดยก่อนผมจะเริ่มเนื้อหาทั้งปวงนะฮะผมก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดก่อนก็คือผมคิดว่าคุรุมิแม่งไม่เจ๊เลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะด่าหรือแบบว่าคนที่เรียกคุรุมิว่าเจ๊แบบเฮ้ยมึงผิดมึงไปตายซะหรือเหี้ยอะไรนะคือแบบมึงจะเรียกเหี้ยอะไรก็เรียกไปเลยไอ้สัตว์เพราะแบบสุดท้ายคุรุมิมันก็เป็นแค่ตัวละครในอนิเมะเรื่องนึงอะไอ้สัตว์มึงจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะแต่ผมแค่ไม่เข้าใจเฉยๆว่าแบบทำไมมึงถึงเรียกคุรุมิว่าเจวะเลยผมจะมาหาคำตอบในคลิปนี้กันนะฮะซึ่งสิ่งแรกที่ผมทำเลยนะฮะก็คือผมสร้างโพลนี้ขึ้นมานะครับโดยผลการตอบรับก็ดีกว่าที่กูคิดนะจริงๆกูไม่ได้ประชดด้วยตอนแรกกูนึกว่าคนโหวตแม่งยังไม่ถึง10คนด้วยซ้ำเว้ยเหลือเชื่อที่แม่งยังมีคนคบกูแล้วก็เป็นแฟนคลับกูอยู่โดยผมก็พอรู้มาบ้างแหละก่อนผมจะมาทำโพลเนี่ยผมก็ไปศึกษามาเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยกูแบบกูดู Date A Live มาตั้งแต่แบบกูอยู่ประมาณป.6 กว่าๆใช่ไหมกูไม่เคยเจอใครแม่งเรียกคุรุมิว่าเจเลยเว้ยแต่อยู่ดีเมื่อแบบไม่กี่ปีมาก่อนอะแม่งก็มีคนเรียกคุรุมิแบบเจแบบเจ๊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 คุรุมิเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเว้ยเลยกูสงสัยมากเว้ยจนกูไปหาข้อมูลมาว่าแบบอ๋อมันมาจากช่อง spoil อนิเมะสีม่วงเว้ยซึ่งแม่งเห็นเยอะมากนะจริงๆกูเห็นเยอะมากจนกูคิดว่าแบบคุรุมิเป็นเจ๊แม่งจะชนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่แบบคุณเห็นผลโพลไหมไอ้สัตว์ซึ่งมันเป็นผลโพลที่ประหลาดใจผมเหมือนกันเพราะผลโหวตที่คนส่วนใหญ่โหวตก็คือคุรุมิไม่เป็นเจ๊นะฮะซึ่งกูขอขัดก่อนเลยนะฮะซึ่งวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะฮะซึ่งกูกำลังตัดคลิปอยู่นะฮะแล้วกูมาดูผลโหวตใหม่นะฮะสรุปคือคุรุมิเป็นเจแม่งชนะนะครับไอ้เหี้ยซึ่งแม่งเสียเวลากูชิบหายเลยกูต้องมาอัดใหม่อีกแต่ช่างแม่งเถอะไม่เป็นไรนะฮะโดยผมก็จะพูดต่ออย่างนี้แล้วกันซึ่งแม่งไม่มีสคริปต์ด้วยเพราะกูขี้เกียจเขียนแล้วไอ้เหี้ยโดยก็คือเป็นผลโหวตที่ชนะแต่ก็ไม่ได้ชนะอย่างขาดลอยมากนะฮะก็เป็นผลโหวตที่แบบชนะอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งมันแสดงให้เห็นนะฮะว่าแบบคนที่คิดว่าคุรุมิเจหรือไม่เจมันค่อนข้างมีพอๆกันนะฮะแต่แบบส่วนใหญ่ก็คิดว่าเจอยู่นะฮะเดี๋ยวคลิปกูต่อจากนี้ที่มันเป็นคลิปเก่ากูก็จะมีพูดถึงเรื่อง spoil ด้วยมึงก็ไปฟังกันได้แล้วไอสัตว์กูมาแทรกแค่นี้แหละบ๊ายบายโดยใดๆนะฮะในเมื่อแบบผมวนมาเรื่อง spoil แล้วผมก็อยากจะแบบพูดนิดนึงแล้วกันคือถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พวกคุณดูอนิเมะก็ดูอนิเมะจริงๆไปเลยนะฮะแนะนำว่าอย่าดู spoil ดีกว่านะฮะง่ายๆอย่างไอ Date A Live ก็ได้คุณก็รู้ใช่ไหมว่าช่อง spoil สีม่วงแม่งก็ทำ spoil Date A Live จนแม่งได้วิวมหาศาลมากนะฮะโดยวิวที่เขาได้แม่งได้เยอะกว่าวิวที่แบบช่องทางหรือลิขสิทธิ์จริงๆที่แบบเขาเปิดให้มึงดูอีกนะฮะซึ่งแบบกูว่าเราควรพิจารณาแล้วแหละว่าแบบเราควรดู spoil จริงๆหรือเปล่านะถ้าอนาคตมีคนสนใจให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับว่า spoil ผิดไหมอย่างละเอียดผมก็อาจจะทำนะแต่ไม่ confirm เนื่องจากช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งนะฮะเพราะเปิดเทอมแล้วด้วยกูมีเวลามาทำคลิปนี้ก็บุญแล้วไอสัตว์โอเคโดยตอนนี้นะฮะมาฟังเหตุผลดีกว่าว่าแบบทำไมผมคิดว่าคุรุมิแม่งไม่เจเว้ยโดยผมขอจะพูดก่อนเลยนะการที่คุณจะมาบอกว่าตัวละครไหนมันเจบ้างอ่ะผมว่ามันควรแบ่งได้เป็น2ส่วนหลักๆป่ะวะคือรูปร่างกับนิสัยครับโดยสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะฮะก็อาจจะมี bias นิดนึงนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับโดยผมคิดว่าแบบการที่ตัวละครไหนจะเจหรือไม่นะครับผมคิดว่าคนส่วนใหญ่รวมถึงกูแล้วก็เพื่อนกูอะให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตามากกว่านิสัยป่ะฮะอันนี้กูไม่ชัวร์จริงๆนะเว้ยคือมึงมาแย้งกูก็ได้เว้ยอย่างง่ายๆก็เพจอนิเมะก็ได้เพจอนิเมะส่วนใหญ่พอจะเรียกตัวละครไหนว่าเจมันก็ดูที่รูปร่างเป็นหลักป่ะวะซึ่งมันทำให้ผมนำทางไปสู่อีกหัวข้อนึงนะฮะซึ่งผมพูดไว้ใช่ไหมว่าแบบมันจะมีรูปร่างกับนิสัยใช่ไหมแต่กูไม่รู้ว่านิสัยเจคือเหี้ยอะไรไอ้สัสเฮ้ยกูไม่ได้กวนตีนะเว้ยแต่แบบมึงเข้าใจไหม ที่อะไรคือนิสัยเจ๊วะกูนึกไม่ออกวะคือมึงมีคนพูดแบบเฮ้ยตัวละครนี้เป็นตัวละครนิสัยพี่สาวในอนิเมะมึงเข้าใจไหมกู get กูเข้าใจเลยว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงเว้ยแต่ถ้าแม่งมีคนมาถามกูแบบนิสัยเจ๊อนิเมะคือเหี้ยอะไรคือกูไม่สามารถหาคำตอบได้จริงๆนะเว้ยว่าแบบเหี้ยอะไรคือนิสัยเจ๊เว้ยเลยผมคิดไงว่าแบบถ้าคุณจะเรียกใครว่าเจ๊ในอนิเมะมันควรดูที่รูปร่างหน้าตามากกว่าโดยใดๆนะฮะผมก็คิดว่าผมจะไม่ได้มาบ่นอย่างเดียวเหมือนกันฮะไอเรื่องนิสัยเจ๊อนิเมะผมลองศึกษามาแล้วจริงๆนะเว้ยแต่แบบผมไม่สามารถหา definition หรือ meaning ที่แบบมันชัดเจนเกี่ยวกับนิสัยเจ๊ในอนิเมะได้จริงๆเว้ยแต่เท่าที่ผมศึกษามานะผมคิดว่านิสัยเจมันคงเป็นประมาณแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ประมาณนั้นมั้งครับซึ่งแม่งคลุมเครือสัสๆเลยอาจจะมี option เสริมให้มึงเจขึ้นคือรวยพูดอาร่าอาร่าแต่ไม่ใช่ทุกตัวในอนิเมะที่พูดคำว่าอาร่าอาร่าคือเจนะครับอันนี้ผมอยากพูดไว้เลยไอ้สัสถ้ามึงใช้เกณฑ์นี้จริงๆตัวละครทุกตัวที่แม่งพูดคำว่าบากาในอนิเมะมันก็เป็นตัวละครซึนเดเระหมดแล้วครับเคลียร์นะซึ่งผมก็อาจจะใช้เกณฑ์นี้แหละเป็นเกณฑ์นิสัยเจในอนิเมะนะฮะซึ่งมันเป็น definition ที่แบบผมคิดขึ้นมาโดยแบบอาศัยข้อมูลต่างๆของผมเองนะฮะถ้าใครมีแบบความหมายของคำว่าแบบเจในอนิเมะที่แบบมันดีกว่าผมก็พูดได้นะฮะโอเคซึ่งในเมื่อเราได้เกณฑ์คือรูปร่างและนิสัยนะฮะรูปร่างเจทุกคนก็น่าจะพอนึกออกแล้วใช่ไหมนิสัยเจก็ผมคิดว่าแบบหลายๆคนก็อาจจะคิดเหมือนผมบ้างนะในเมื่อเราได้เกณฑ์2เกณฑ์นี้มาแล้วฮะเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าแบบคุรุมิแม่งเป็นเจจริงหรือเปล่านะฮะโดยเริ่มจากรูปร่างก่อนนะครับคือแม่งไม่เจเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์คือผมคิดว่าไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็เนี่ยแม่งคือเจเว้ยแต่มึงลองเอาเนี่ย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 ไปเทียบกับคุรุมิดูดิกูว่าแม่งไม่อันนี้แม่งไม่ได้จริงๆเว้ยแล้วก็อย่างที่2ใช่ไหมคือนิสัยของคุรุมินะคุรุมิก็ถ้าคุณพูดตรงๆก็นิสัยมันก็ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มีการชอบหยอกล้อพระเอกตอนแปลงร่างเป็นเซเรก็อาจจะมีความบ้าๆซึ่งถ้านับโดยรวมถ้าคุณพูดว่าคุรุมิเป็นเจไหมก็อาจจะเป็นเจอยู่นะในเกณฑ์ของผมซึ่งมันตรงกับความคิดเห็นของคุณคนนี้นะฮะที่แบบเขามาบอกกับผมในคอมเมนต์ของโพนะฮะว่าแบบเขาคิดว่ารูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ใช่แต่นิสัยก็ประมาณนึงซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ค่อนข้างคล้ายกับผมนะฮะแต่ผมก็ยังมีแบบสิ่งหนึ่งที่แบบมันตะหงิดตะหงิดใจผมอยู่นะก็คือผมซึ่งดูอนิเมะ Date A Live มาครบทุกภาคเลยนะฮะผมก็ดูมาเขียนคุรุมิมาเรื่อยๆนะฮะมันทำให้แบบผมคิดว่าแบบถ้าแบบกูจะบอกว่าแบบคุรุมิเป็นเจ๊แต่เป็นเจ๊แค่นิสัยแต่ไม่เป็นเจ๊ที่รูปร่างมันใช่หรออันนั้นคือนิยามของคำว่าคุรุมิในความคิดของผมใช่ไหมไม่นะเว้ยผมว่ายังมีอีกหนึ่งลักษณะนิสัยเว้ยที่มันเข้าเกณฑ์ในสิ่งที่ผมพูดเหมือนกันนะฮะแล้วผมคิดว่ามันตรงกับคุรุมิมากกว่าเจ๊อีกนะฮะซึ่งมันก็เป็นลักษณะนิสัยที่ผมคิดว่ามันคุณหนูอ่ะคุณหนูขี้เล่นขี้แกล้งอะไรประมาณนั้นนะคุณ get ใช่ไหมซึ่งนั่นแหละผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุรุมิเป็นนะฮะบวกกับรูปร่างหน้าตาภายนอกแล้วก็แบบการแต่งตัวบาๆอีกมันทำให้ผมคิดว่าแบบถ้าคุณจะนิยามคุรุมิอ่ะมันควรเรียกว่าคุณหนูมากกว่าเจ๊เปล่าวะไอ้เหี้ยเลยผมคิดว่าลักษณะคุรุมิอ่ะมันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าประมาณคุณหนูขี้เล่นบอกมีความโรคจิตนิดนึงตอนแม่งแปลงร่างเป็นเซเลป่ะอันนั้นคือนิยามของผมนะเว้ยนั่นแหละซึ่งผมรณรงค์นะฮะแบบให้มึงเลิกเรียกว่าเจคุรุมิแต่เรียกว่าคุณหนูคุรุมิแทนนะกูพูดไปงั้นแหละไอสัตว์จะเรียกเหี้ยอะไรก็เรียกไปเถอะกูไม่ซีเรียสแต่กูคิดว่าคุรุมิเป็นคุณหนูครับจบกูมาวิเคราะห์ทำเหี้ยอะไรไอสัตว์กูมาวิเคราะห์ว่าคุรุมิเป็นเจไหมจริงจังกว่าตอนกูเรียนหนังสืออีกไอสัตว์อ่ะแล้วก็ก่อนจะจบคลิปนะครับผมก็จะมีการชวนเพื่อนผมมาถามนะฮะว่าคุรุมิเจไหมนะฮะโดยแม่งจะมี3กลุ่มก็คือแบบกลุ่มที่แม่งดู Date A Live นะฮะแล้วคนที่แม่งไม่ดูแต่ผมเคยพูดให้ฟังแล้วกลุ่มสุดท้ายคือคนที่แม่งไม่เคยดูแล้วแม่งแทบไม่เคยได้ยินผมเล่าเกี่ยวเรื่อง Date A Live ให้แม่งฟังเลยนะฮะแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ
มึงตอบกูมาเร็วๆดิไอสัตว์ไอ้เหี้ยเสียเวลาทำคลิปกูไอ้เหี้ยสรุปคุรุมิเจไหม
ก็ อะไรเอาแค่คำตอบว่าเจ๊กับไม่เจ๊เหรอไม่มีเหตุผลเลยเหรอ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยมันไม่มีขึ้นหน้ามันทำยังไงวะให้มันเห็นหน้าแบบ หน้าที่แบบกูคุยกับมึงอะ ไม่ใช่ช่องเล็กๆตรงนั้นอะแต่ให้มันแสดง display ใหญ่ๆเลยอะ วันนึงกูนึกออกแล้ว กูแชร์หน้าจอก่อน แล้วกูก็เปิดใหญ่แล้วกูก็ปิด มันจะขึ้นปะวะ เออเนี่ย
ขึ้นอะไร
มึงมาแล้ว
โอ้มันไม่ต้องแชร์หน้าจอก็ได้โอ้โหแต่ว่า
ไอ้เหี้ยกูโง่ไอ้สัตว์มึงเร็วๆดิไอ้เหี้ยสรุปคุรุมิเป็นเจไหมไอ้สัตว์เอาเหตุผลมาด้วยก็ได้ถ้ามึงมีนะ
ว่าไปอ่ะกูว่านิสัยมันไม่ได้เจ๊อะมันไม่แบบไม่ได้ให้ความผู้ใหญ่
อ่ะแล้วนิสัยมันเป็นเหี้ยอะไรถ้ามันไม่ใช่เจไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่ามึงลองเทียบกับตัวละครในนั่นน่ะตัวละครอื่น
ไม่รู้แต่มันไม่ใช่เจใช่ไหม
ลองเทียบกับตัวละครอื่นในที่แบบเจ๊กูรู้สึกว่ามันให้อารมณ์ที่แตกต่างจากเจ๊อะ
อ๋อ
แต่ก็แล้วแต่คนแหละ
นาซึ นาซึมิแม่งเจไหมนาซึมิเด็ดอะไรแม่งเจไหม
ใครวะ
ไอ้เหี้ยหัวเขียวที่แม่งแปลงร่างได้อ่ะไอ้สัตว์
นึกไม่ออก เออเออถ้าเป็นอะไรถ้าเป็นตอมแม่งแปลงร่างอะรู้สึกเจ๊อยู่
แต่คุรุมิไม่เจใช่ไหม
อืม
เออขอบคุณมากเออแค่นี้แหละเหี้ยไปแล้วไปเล่น Minecraft กับเพื่อนมึงอะไอสัตว์เออกูกดอ่านแหละไอ้เหี้ยกูพูดเลยคนอื่นที่กูสัมภาษณ์มามัน top form มากเลยเว้ยมึงอย่าทำตกนะเว้ยไอ้เหี้ย สรุปคุรุมีเจไหมไอ้เหี้ย
อ่ะหมายความว่าไง
มึงไม่ต้องรู้หรอกไอ้เหี้ยแต่แม่งปัญญาอ่อนมากไอ้สัตว์โดยเฉพาะไอ้เหี้ยมอนกับเคเจอะไอ้สัตว์
เอาเหรอ
มึง
อยากรู้จังเลย
สรุปเจไหมไอ้เหี้ย กูมาถามมึงไอ้เหี้ยเร็วๆไอ้สัตว์กูได้รีบไปตามคลิปเฮ้ย
ไม่ครับคิดอย่างนั้น
เพราะ
อ่าในฐานะของคนที่ไม่ได้ดูเดทอะไรนะครับผมมองว่าคุรุมิเป็นตัวละครที่แบบมันดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้มีลักษณะหรือแบบ ที่มันดูเหมือนเจ๊เลยสักนิดเดียว
ครับมีอย่างอื่นไหม
ถ้าตามที่เห็นนิสัยของแบบตามแบบถ้าดูจากตามไฮไลท์ TikTok แล้วแบบดูที่เขาตัดคลิปกันมาเป็นไฮไลท์เนี่ยคิดว่าแบบ ก็ยังไม่ค่อยเหมือนเจ๊เท่าไหร่อยู่ดีต่อให้แบบเทียบกันตามนิสัย
ไฮไลท์มึงปะเนี่ย
เท่าที่รู้สึกว่าเหมือนจะแบบเป็นแบบพวกคุณหนูมากกว่าอะไรพวกนี้แบบประมาณนั้นแหละ
ครับผม ไฮไลท์นี่เหี้ยอะไรไฮไลท์สกีสกีได้สกีเหรอไอสัตว์
อืม เออประมาณนั้นอ่ะ
ไอเหี้ยมึงเห็นแค่อันเดียวไง
มันก็ไม่ได้เจ๊ขนาดนั้นนะ
จริงจริง มึงต่อดูวิชาการอย่างว่าไอ้คนอื่นแม่งตอบแบบตอบแบบเหี้ยอะไรอ่ะมึงมัน แอคอะไอเหี้ยไอสัตว์ แอค
เอา
แอคเหี้ยจากผมอะไรของมึงเนี่ยไอสัตว์ไอเหี้ยปกติมึงพูดอย่างนี้เหรอไอเหี้ย แอคเป็นคนสุภาพไอสัตว์
ปกติผมก็พูดอย่างนี้นะครับ
มึงเรื่องมากไอเหี้ยพอกูอัดคลิปพอแล้วไอสัตว์ แม่ง เออกูต้องกดอัดใช่ไหม กูกดอัดแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงเร็วๆดิไอสัตว์สรุปคุรุมีเจไหมไอ้เหี้ย
อย่า กูกำลังหาไมค์หูฟังอยู่
มวยหูฟังเหี้ยอะไรอีกวะเออมึงรอให้ไอ้เหี้ยนี่ได้ไมค์หูฟังก่อนก็ได้ไอ้สัตว์ค่อยพูด
ไอ้พูดเลยเหรอ เฮียโคตรกาก
จริงไอ้เหี้ยกากสัตว์เลยมานึงกูต้อง
กากคนอื่นอะไรมึง
กูเพิ่งรู้เนี่ยเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยิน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 
โอเคครับมาพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอามึงคุรุมีเจไหมเฮียมึงพูดมาทีละคนไอสัตว์สักคนอ่ะมึงเปิดมาดิ
ไอมอนมึงก่อนเลยของกูเยอะไอ้เหี้ย
เจ๊ครับ
เจเพาะ
ไม่รู้กูเงียน
เออพอไอเฮียต่อไปไอมึงชื่อเฮียไอเคเจไอสัตว์มึงสรุปเจไหม
อะไรนะ
มันเจไหมไอเฮียกูถามมึงได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ใช่เจเพราะว่าคุรุมิอะแยกเป็นคำว่าคุรุแล้วก็คำว่ามิซึ่งคำว่าคุรุเนี่ยแปลว่าเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าครู คำว่ามิอะแปลว่าไม่ซึ่งพอรวมกันอะมันจะได้แปลว่าคำว่าไม่ใช่ครูซึ่งคำว่าไม่ใช่อะมีเอกสองตัว ก็คือสองเอก ซึ่งคำว่าเอกอะเป็นคำตายพอซึ่งมันแปลว่าเคารพนั่นแหละมันเป็นความหมายลบใช่ไหมพอลบชนลบจะได้บวกและคำว่าบวกเนี่ยมันคือการรวมจำนวนสองจำนวนหรือหลายจำนวนให้เป็นจำนวนเพิ่มขึ้น ในจำนวนเดียวซึ่งคล้ายกับการรวบรวมแผ่นดินจีนของ กินซีฮ่องเต้ซึ่งกินซีฮ่องเต้อะเป็นคนจีนและเวลาคนเล่นมีมอะส่วนใหญ่เขาจะเรียกคนจีนว่าเจ๊กงั้นขอสรุปว่าคนคุรุมิอะเป็นเจ๊กไม่ใช่เจ๊ครับ
มึงบ่นเฮียอะไรวะไอสัตว์แต่ได้อยู่
คนไร
มีเฮียอะไรจะพูดอีกไหมไอสัตว์ไม่มีกูจะพอแล้วจะไปประกาศคลิปต่อ
ไม่มีไม่มีกูจะทำเว็บกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวเฮียอะไรเลยไอสัตว์แค่นี้แหละบาย